ทำรีวิวได้นึกตึกเทยเฮ้ย สวัสดีนะครับ จะพามาดูรถช่างเจ กำลังมาใหม่นะ โน่หลังบ้านสีทำไมหมดเลย จะเอาสีใหม่ลงใหม่ครับ โอ้เสร็จแล้วครับ กำลังไปซื้อสีอยู่นะแต่ไม่รู้เขาจะทำสีอะไรหรอก เครื่องในใหม่เจลนะ เครื่อง RT นะ155เครื่อง15แรงครับ ไม่แกะกล่องนะฮะ50,000 กว่าบาท รถนี้นี่บรรทุกได้ ตะของนี่5 ตัน6 ตันเนี่ยมาลองมาแล้ว อัดเยอะมาก ได้เครื่องใหม่ก็แรงนะ เครื่องเสียงนี่จัดเต็ม เมื่อกี้เนี่ยแซมวิ่งมารีวิวแล้วขึ้นลองนั่งด้วย คันนี้ ไม่รู้คิดยังไงนะช่างทำใหม่หมดเลย โป๊เก็บ เมื่อกี้มันเป็นสีดำนะ จัดใหม่หมดครับนี่ยังไม่สวยนะเดี๋ยวรอดูรอชมครับ6 ล้อนะ แล้วแถวนี้ก็คนไม้ยูคาอะไรนะ ถ้าทำอย่างนี้มันใส่ได้เยอะนะ ถ้าทำเป็นคอกแล้วมัน คอกมันจะถางนะ ทำอย่างนี้นี่ใส่ได้เยอะเยอะครับ รอชมนะครับ สวยเท่แน่นอน คันนี้นี่แต่งเต็ม ค่าแต่งนี่หมดเป็นแสน <laughs> แพงกว่าค่าทำรถอีกนะเนี่ย คันนี้นี่เจ้าของจะมาเอาพรุ่งนี้ครับ เขาให้ทำแค่นี้นะแต่เขาเอาไปทำไม้ ไม่ได้ใส่แผ่นเหล็กครับ เหล็กมันแพงนะทุกวันนี้ เขามีไม้แล้วก็เอาไปใส่ไม้นะ แต่คันนี้นี่เอาไปอันนี้เองครับ แต่งเอง ทำให้แค่นี้ครับ ตรงหน้านี่เหมือนกันเลย ใส่พวกนาซาพวกอะไรนั่นก็สวยแล้ว ยังไม่ได้แต่ง ก็อย่างนี้แหละ สลิงนั่น
ลังตู้
ดูแต่ท้ายเนาะ ลากได้ด้วย รถนี่หลังบ้านบ่อนี่
มันเทโรอ่ะ
<laughs>
องค์ประกอบมัน อย่าง
น่าซ่า
หมอน้ำไอ้พวกมันไล่กันเวีย แบกมันรีบ เรียกมันก็ต้องใช้เงินหรอก
ต้องใช้เงิน ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้ ท้ายนี่เทมากเลย
ว่าแต่กรึงแนว
ฮะ
เอ๊ะกรึงอ่ะ
ตัดตุ้นเลย เอาเดี๋ยวเราชมนะครับคลิปหน้านี่เดี๋ยวมารีวิวแน่นอน เกือบเสร็จแล้ว น่าจะเสร็จ ไม่เกินวันสองวันนี่แหละ ขัดแล้วพร้อมลงสีแล้วเนี่ย